วันที่เอามาปลูกต้นนี้ยังมีขนาดเล็กๆอย่างนี้อยู่เลยครับตอนนี้ เท่าแขนผมแล้วครับขึ้นจะหน้าสามนิ้วแล้วครับถ้าเราได้ต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์นะครับปลูกให้เข้าใจรดน้ำให้ถูกต้องนะครับใส่ปุ๋ยฉีดยารักษาใบนะครับทุเรียนของท่านก็จะโตเร็วนะครับรากที่เสริมก็โตหมดเลยครับ ใครอยากได้สวยๆแบบนี้ก็สั่งได้นะครับ ปีหน้าเราจะเริ่มทำที่ไซส์ประมาณสัก เจ็ดร้อยบาทนะครับแบบนี้ถ้าเป็นไม้ถุงก็เริ่มห้าร้อยบาทนะครับ จะมีไม้ถุงกับไม้เข่งนะครับปีหน้าวิธีใส่อินทรีย์วัตถุนะครับเนี่ยผมใส่ไว้เลยครับเนี่ยผมไม่ได้หน้าแล้งเดี๋ยวมันย่อยสลายมันก็ผุพังไปอยู่ในนี้ครับเนี่ยครับเวลาตัดกิ่งไม้ใบไม้เสร็จนะครับผมจะให้ลูกน้องเอามาไว้ข้างๆพวกนี้จะไม่เอาใส่โคนมากทีเดียวจะเอาใส่แปะๆไว้นะครับใส่วันนี้ครับเอาไว้ให้เขากินนู่นนะครับอีกห้าหกเดือนเจ็ดแปดเดือนปีหนึ่งครับเราทำไว้เผื่อวันหน้าเลยครับมันจะได้ร่วนซุยของใครนะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับมองดูหลังใบนะครับใบจะห่อเป็นเรือเลยครับ ห่อแบบนี้นะครับ แบบนี้คือเขาเรียกว่าเพี้ยไฟนะครับอันนี้ใบเหลืองละหมดอาหารละ เนี่ยเวลาที่ช่วงที่ควรใส่ปุ๋ยเพื่อให้ปุ๋ยเข้าไปอยู่ในใบใบช่วงเพฉลาดเนี่ยเขาจะสามารถดูดปุ๋ยเข้าไปในใบให้ใบหนาได้ครับสวัสดีครับ ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาชมหลายอย่างนะครับรวมๆกันเช่น ทุเรียนปุ๋ยหมดแล้วจะใส่ปุ๋ยตอนไหนดูยังไงนะครับ ดินที่เป็นดินเหนียวนะครับแบบนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมจะแค่ให้ดูครับนี่ครับนี่นะครับดินเหนียวแบบนี้นะครับนี่ อันนี้เป็นดินแหลกนะครับขุดขึ้นมาจากบ่อนะครับซื้อดินก้นบ่อเข้ามาความลึกระดับ หกเจ็ด เมตรนะครับเอามาถมที่นะครับเราก็ปลูกทุเรียน ปลูกได้นะครับปลูกยังไงเดี๋ยวจะพามาชมวิธีนะครับเมื่อประมาณสิบเดือนที่แล้วนะครับเราได้ทำคลิป ท่านใดสนใจก็ลองย้อนกลับไปดูนะครับคลิปนั้นจะมีแมคโครน้อยอยู่ตัวหนึ่งนะครับสีแดงๆนะครับที่ปลูกนะครับจากวันนั้นมาถึงวันนี้ราวๆสิบหรือสิบเอ็ดเดือนนะครับท่านลองดูที่โคนต้นนะครับเป็นทุเรียนเข่งสามรากแบบนี้นะครับ วันที่เอามาปลูกต้นนี้ยังมีขนาดเล็กๆอย่างนี้อยู่เลยครับตอนนี้ เท่าแขนผมแล้วครับขึ้นจะหน้าสามนิ้วแล้วครับ แค่สิบเดือนนะครับ ถ้าเราได้ต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์นะครับปลูกให้เข้าใจรดน้ำให้ถูกต้องนะครับใส่ปุ๋ยฉีดยารักษาใบนะครับทุเรียนของท่านก็จะโตเร็วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ได้ วิธีการนะครับของดินเหนียวนะครับท่านก็หาดินลูกรังครับหินลูกรังแบบนี้นะครับแกบดิบนะครับมาคลุก ผสมดินให้ร่วนซุยนะครับแล้วท่านก็มากองเป็นโคกแต่ตอนท่านปลูกนะครับท่านปลูกลงไปแค่นี้นะครับเข่งใบนี้สูงประมาณสี่สิบเซนนะครับแต่เราปลูกไปแค่สามสิบเซนเราเหลือไว้สิบเซนหรือ เหลือไว้สักเจ็ดแปดเซนนะครับ เข่งอันนี้มันสามารถดึงออกได้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ดึงเพราะถ้าดึงเนี่ยต้องเอาดินมาเติมขึ้นมาอีกนิดนึงเพื่อไม่ให้บริเวณนี้รากแห้งนะครับแต่ถ้าเขามีเข่งหุ้มอยู่เขาจะไม่แห้งนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ก็แต่งกิ่งนะครับหนึ่งรอบที่หนึ่งนะครับ แต่งกิ่งแล้วอันนี้ลูกน้องมาแต่ง วิธี ดูว่าทุเรียนเริ่มหมดปุ๋ยแล้วดูไงดูจากสีใบครับเหลือง สีใบซีด ครับยอดไม่อ้วนครับปลายยอดจะลีบครับ ท่านใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับต้นขนาดนี้นะครับถ้าเราใส่นะครับถ้าผมใส่สูตรยี่สิบ สิบ สิบนะครับต้นนี้จะใส่อยู่สองกำมือนะครับสองกำเต็มๆหว่านตั้งแต่ ห่างจากต้นนะครับประมาณสามสิบเซน ออกมาถึงเจ็ดสิบเซนนะครับวนรอบเลยครับ ถึงเมตรหนึ่งเลยครับวนให้รอบ หลังจากหว่านเสร็จนะครับก็ควรจะทำการเปิดน้ำหรือรดน้ำเพื่อให้ปุ๋ยละลายทุเรียนก็จะกินปุ๋ยได้นะครับ อีกอันนึงนะครับพอหว่านทางใบหว่านทางดินเสร็จแล้วนะครับทางใบนะครับก็จะฉีดพวกสลาย อะมิโนนะครับแล้วก็ปุ๋ย เกล็ดนะครับประเภท ยี่สิบเอ็ด เจ็ด เจ็ด ยี่ห้า ห้า ห้าอะไรพวกนี้นะครับสามารถผสมฉีดพ่นไปได้ เจ็ดวันฉีดหนึ่งครั้งนะครับฉีดสักสองครั้งนะครับไม่เกิน สองอาทิตย์สามอาทิตย์นะครับยอดนี้ก็จะอ้วนขึ้นก็จะแตกออกมาใหม่นะครับ
วิธีการปลูกนะคะ เดี๋ยวพีชจะแปะ ลิงก์คลิปที่เราได้ทำไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ครับ
ตรงช่องคอมเมนต์นะคะ กดเข้าไปชมได้นะคะ
ครับอันนี้เป็นก็เป็นการปลูกทุเรียนแบบพูดตรงๆว่าไม่ได้ใส่ใจดูแลอะไรปลูกแล้วเหมือนทิ้งเลยนะครับดูหญ้าครับปล่อยรกขึ้นแบบนี้ตลอดเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ฉีดยาฆ่าหญ้าเอานะครับอันนี้ฉีดยาฆ่าหญ้าก็มี มันอยู่ใกล้หัวสปริงเกอร์นะครับเราฉีดปุ๊บไม่เกินสองชั่วโมงก็มารดน้ำต้นไม้นะครับมันก็มีไม่ตายบ้างนะครับ ใครสนใจยาฆ่าหญ้านี้ก็ อ่า อยากลองเอาไปใช้ดูนะครับมาแบ่งปันไปได้นะครับแล้วก็มี พอแบ่งปันนะครับ เราซื้อมาเยอะเอาไว้ฉีดทั้งสวนของเรานะครับประมาณ สามสี่สิบ ไร่นะครับใช้ยาฆ่าหญ้าแบบนี้แบบเดียวเลยครับ ยาฆ่าแมลงก็ ตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยนตัวยานะครับเพราะว่าเราฉีดตัวยาเดิมๆมา สองสาม ปีแล้วตอนนี้ก็เปลี่ยนมาฉีดตัวใหม่ ก็ ใบก็สวยดีนะครับ อันนี้ดูต้นที่หนึ่งไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูต้นต่อไปนะครับทางนี้อันนี้ก็เป็นร่องน้ำนะครับร่องน้ำเพราะตรงนี้จะแฉะมากเลยนะครับเวลาฝนตกน้ำไม่ซึมเลยเป็นเหนียวจัดเนี่ยน้ำขัง อันนี้ก็ดินที่ผมบอกนะครับมันจะเป็นแบบนี้ครับนี่ครับดินนี่ครับดินก้นบ่อที่เราซื้อมา ถ้าลึกหน่อยมันจะเป็นขาวๆแบบนี้ครับเหลืองๆขาวๆแดงๆดินแบบนี้ก็ทุเรียนไม่ค่อยชอบครับแต่เราเอามาปรับปรุงใหม่นะครับโดยการใส่อินทรีย์วัตถุใส่แกบใส่ ฮิวมิกนะครับใส่ปุ๋ย มันก็เริ่มดีขึ้นนะครับ โดยเฉพาะอินทรีย์วัตถุที่ผมใส่ไว้นะครับมันจะเป็นแบบนี้ครับผมก็ทำเป็นกองหมักปุ๋ยพืชสดพืชแห้งเลยครับหมักไปเลยมีขี้วัวเราก็มาสาดไปบ้างมี ยูเรียเราก็มาใส่ไปบ้างเพื่อให้เขาละลายให้เขาย่อยสลายนะครับน้ำมันก็จะเปียกลดไปพร้อมกับน้ำที่สปริงเกอร์พวกนี้ครับมันก็จะโดนไปมันก็จะผุจะย่อยเดี๋ยวพอวันหนึ่งมันเริ่มเป็น เหลือเศษ ไม้ที่เล็กๆแล้วนะครับผมก็จะเอาเขาเนี่ยไปรองก้นหลุมแล้วก็ปลูกต้นอื่นหรือถ้าย่อยสลายดีมากๆเราก็จะมาหว่านใส่บริเวณโคนต้นของทุเรียนพวกนี้นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นสามรากเหมือนกันครับ อันนี้จะปลูกเป็นรุ่นพี่ต้นเมื่อกี้นะครับอันนี้จะเกินกันประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับต้นนี้รากที่เสริมก็โตทุกต้นเลยครับเนี่ยครับแบบนี้ ใครอยากได้สวยๆแบบนี้ก็สั่งได้นะครับ ปีหน้าเราจะเริ่มทำที่ไซส์ประมาณสัก เจ็ดร้อยบาทนะครับแบบนี้ถ้าเป็นไม้ถุงก็เริ่มห้าร้อยบาทนะครับ จะมีไม้ถุงกับไม้เข่งนะครับปีหน้าใครอยากจะปลูกทุเรียนนะครับสั่งไว้ได้นะครับ ดูสภาพพื้นที่สวนของเรานะครับหลังร้านโดยรวมนะครับดูหญ้า ขึ้น กล้วย นี่นะครับวิธีใส่อินทรีย์วัตถุนะครับเนี่ยผมใส่ไว้เลยครับเนี่ยผมไม่ได้หน้าแล้งเดี๋ยวมันย่อยสลายมันก็ผุพังไปอยู่ในนี้ครับเนี่ยครับดินผมว่ามือจับออกได้เลย ข้างล่างดินที่เราปลูกเป็นดินที่ ก้นบ่อนะครับแต่ข้างบนนะครับเราก็พยายาม หมักพยายามใส่ให้มันย่อยสลายเราอย่าไปใส่ที่โคนต้นเราใส่ห่างๆนะครับต้นไม่ต้องกลัวว่าจะมีรากเน่าโคนเน่านะครับอันนี้ไม่เป็นเพราะเราใส่ห่าง ส่วนตัวนี้นะครับโดนเพี้ยไฟเล่นไปเยอะครับ ใบจะกรอบเสียเลยตัวนี้ฉีดยา ไม่ไม่ทันจังหวะนะครับนี่ครับลองใบเป็นแบบนี้นะครับของใครนะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับมองดูหลังใบนะครับใบจะห่อเป็นเรือเลยครับ ห่อแบบนี้นะครับ แบบนี้คือเขาเรียกว่าเพี้ยไฟนะครับ ฉีดพวกไทอามีท็อกแซมได้นะครับคอฟีนาเฟอร์นะครับบวกไปเลยครับจะได้ผลดียิ่งขึ้นนะครับ
แบบนี้ก็คือรอใบใหม่เขาใช่ไหมคะพี่นัท
นี่ครับรอยอดใหม่ยอดนี้ครับเดี๋ยวเขาจะใหญ่เราก็ใส่ปุ๋ยให้เขากินนะครับถ้าเราไปรดแต่น้ำอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลยนะครับเหมือนหลายๆท่านที่ส่งภาพมาให้ผมดูนะครับก็ไม่ดีต้นนี้ก็ไม่สมบูรณ์นะครับผมทิ้งไปประมาณน่าจะสองเดือน
ค่ะ
ไปยุ่งอยู่กับกิ่งพันธุ์นะครับไม่ได้มาดูเลยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับนี่สังเกตดูนะครับเวลาตัดกิ่งไม้ใบไม้เสร็จนะครับผมจะให้ลูกน้องเอามาไว้ข้างๆพวกนี้จะไม่เอาใส่โคนมากทีเดียวจะเอาใส่แปะๆไว้นะครับใส่วันนี้ครับเอาไว้ให้เขากินนู่นนะครับอีกห้าหกเดือนเจ็ดแปดเดือนปีหนึ่งครับเราทำไว้เผื่อวันหน้าเลยครับมันจะได้ร่วนซุย ครับ หญ้าที่ขึ้นอยู่แบบนี้นะครับสามารถใช้ยาฆ่าหญ้าฉีดได้เลยนะครับเดี๋ยวอันเนี้ยเราจะฉีดตอนที่หญ้าตัวเนี้ยขึ้นมาหนาแบบนี้ถึงจะฉีดนะครับถ้าไม่งั้นมันจะลงยามันจะลงไปที่พื้นดินเยอะไปนะครับ
รากสวยมากพี่นัท
ครับอันนี้ก็สามรากครับปลูกมารุ่นเดียวกันเลยครับ นี่ครับลำต้นสามนิ้วได้
ข้อดีของการอ่าปลูกทุเรียนเสริมรากนี้ดียังไงบ้างนะคะ
ครับสมรากที่ผมเห็นนะครับหนึ่งเลยช่วยยึดเกาะกันนะครับกันลมได้ดีเลยการเจริญเติบโตเร็วครับความแข็งแรงสูงนะครับ เนี่ยดูนะครับเนี่ยที่มันอยู่ชายทุ่งนานะครับเนี่ยโยกไม่มีโยกเลยรากมันค้ำกันดีครับ อยู่ตลอด ถ้าเป็นต้นเดียวก็บางทีต้องมีไม้ค้ำมีลมโยกเนี่ยครับดูลมโยกนะครับลมแรง
ค่ะ
เขาก็อยู่แบบนี้ตลอด
เขาจะช่วยในเรื่องความแข็งแรง
ครับถ้าใครอยากจะปลูกสักห้าต้นสิบต้นนะครับซื้อแบบนี้ไปปลูกก็ได้นะครับไม่
นะคะ
ไม่ ไม่หมดเยอะครับ แข็งแรงด้วย ครับต้นนี้ก็เป็นทุเรียนในวงซีเมนต์ของเรานะครับคลิปนี้ก็ปลูกมาประมาณหกเดือนนะครับลองย้อนกลับไปดูนะครับ เราก็เนี่ยวงแปดสิบเซนนะครับไม่ได้ทำอะไรครับพรวนดินข้างล่างให้ร่วนซุยนะครับเอาแกบใส่หน่อยคุกๆใส่ไตรโคเดอร์มาใส่ ยากันปลวกนะครับแล้วก็เอาวงซีเมนต์มาครอบแล้วก็ดินผสมของเรานะครับทางทางร้านเอาไปใส่ในวงเลยครับเนี่ยใส่แล้วก็ต้นทุเรียนมาปลูก มันก็โตเลยครับโตแบบนี้เลยเราก็รดน้ำวันละครั้ง ครับไม่ต้องรดอะไรเยอะ
มีบางท่านถามมานะคะว่าถ้าเกิดว่าเราปลูกทุเรียนในวงบ่อแบบนี้สามารถโตจนติดผลได้ไหมคะพี่นัท
ได้ครับก็ได้ปกติเลยครับเดี๋ยวพอเขาโตเนี่ยตอนนี้จริงๆอ่ะโตขนาดนี้หรือให้โตกว่านี้อีกสักครึ่งปีนะครับท่านเอาวงนี้ออกเลยทุบออกแล้วก็ดินมาเติมตรงนี้เลยให้มารับกับรากของเขา ทุเรียนท่านก็จะโตไวขึ้นมากกว่าเดิมแต่ตอนแรกที่ต้องใส่แบบนี้เพราะบางพื้นที่ดินมันไม่ดีถ้าไปปลูกในดินไม่ดีเลยต้นอาจจะตายก่อนหรือไม่งามได้นะครับท่านก็จะเกิดการท้อถอย ครับ
หรือว่าถ้าใครอยากดูต้นที่ปลูกในวงบ่ออายุสองปีกว่ามาที่ร้านได้นะคะ
ได้ครับอยู่ที่หน้าร้านเลยครับเข้ามาดูได้ครับสองปีสิบเอ็ดเดือนละเดือนหน้าครบสามปีแล้วครับวัน
ค่ะ
สิบสองสิงหาเนี่ยใบเหลืองละหมดอาหารละ เนี่ยเวลาที่ช่วงที่ควรใส่ปุ๋ยเพื่อให้ปุ๋ยเข้าไปอยู่ในใบใบช่วงเพฉลาดเนี่ยเขาจะสามารถดูดปุ๋ยเข้าไปในใบให้ใบหนาได้หรือท่านใดไม่อยากใส่ปุ๋ยเยอะนะครับตรงนี้สามารถหว่านยิบซ้ำได้เลยต้นนี้หว่านเลยครับประมาณ สี่ห้ากำมือหว่านไปในนี้เลย ครับใบนี้จะเขียวขึ้นมาเลยครับไม่เกินเจ็ดวัน
ยิบซ้ำนะคะ
ครับยิบซ้ำครับมีคุณสมบัติที่มีแมกนีเซียมมีซัลเฟอร์แล้วก็มีแคลเซียมนะครับผม
ถ้าเกิดใครหาซื้อไม่ได้ก็สอบถามกับพี่นัทได้นะคะ
ได้เลยครับเข้ามาซื้อได้เลย
ยิบซ้ำโดโลไมต์เนาะ แล้วก็ปุ๋ยต่างๆนะคะ
ครับผม
ยาฆ่าแมลงพวกนี้มีนะคะ
ครับผม คำแนะนำต่างๆนะครับท่านใดไม่เป็นก็ เราพอรู้อยู่บ้างครับก็งูปลามาศึกษาได้ <laughs> ครับผมประมาณนี้ครับผม ใครสนใจต้นพันธุ์นะครับเนี่ยอันนี้แค่สองรากนะครับโตไม่ทันสามรากครับในดินสามรากอันนี้สองรากครับแต่ก็แข็งแรงกว่าหนึ่งรากนะครับ ครับท่านใดที่จะปลูกไว้กินนะครับ กลัวปลูกรากเดียวแล้ว ตาย ไม่รอดจากลูกค้าหลายคนบอกเขาปลูกรอบเดียว สองรอบสามรอบไม่ใช่รอบเดียวปลูกหลายรอบแล้ว เป็นรากเดียวครับเขาบอกว่าเขาปลูกยังไงมันก็ไม่รอดครับแต่เขามาซื้อสองรากสามรากของผมไปปลูกเขาบอกมันรอด ผ่านหนึ่งปีมาได้เขาบอกเขามาซื้อใหม่เอาไปลองปลูกดูอีกเพิ่มจำนวนไร่ขึ้นนะครับ จากที่ไม่จากที่ท้อถอยไปแล้วครับกลับมากล้าปลูก ทุเรียนอีกนะครับครับต้นพันธุ์ตอนนี้ก็สามรากเหลือไม่เยอะแล้วนะครับจะหมดแล้ว
ค่ะ
ท่านใดสนใจก็รีบๆมาเอาไปนะครับผมผมขี้เกียจเลี้ยงแล้วเลี้ยงไว้ให้นานแล้ว
<laughs>
เหลือประมาณทักหลักร้อยครับไม่ถึงพันต้นแล้วครับสามรากแล้วก็เหลือสองรากครับสองรากก็จะเหลือเป็นไม้เล็กๆกลางๆแล้วก็ไม้ใหญ่นะครับมีบางรุ่นก็หมดแล้วนะครับก็รอปีหน้าเลย สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับพลอยสุวรรณพันไม้ตั้งอยู่ที่ หนึ่งสี่เก้าทับหนึ่งหมู่เจ็ดตำบลโคกไม้ลายอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เบอร์ก็ศูนย์ เก้า หก เก้า หก สอง หก เก้า แปด หก ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด พันนะครับอีกเบอร์ก็ศูนย์ แปด หก สาม แปด สาม สาม ศูนย์ หก หนึ่งนะครับผมคลิปนี้ก็ขอฝากทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่นัทมากๆค่ะสำหรับ อี พี นี้